าดีทุกคนตอนนี้เ้ากะอยู่ป่าในอน่นหลังจากเาหลังจากฝนตกเป็นเวลาหลายมือเราก็มาหาอย่างเล่นป่ายางนี้เป็นแบบอ,มอมไม่ไม่เดี๋ยวได้ให้เบิง่งธรรมศาสตร์จ Wow Hoài hết chỗ nhé, nè thôi uau hết Wow hơi chợ hết ôi, hết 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 nè, hết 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 bì hết hết nè น้อเขาจะเอาหมิ่นหมม่เขาจะกลายว้าวหมิ่มันจะยืนหันหน้าเขปจะเดี๋ยวเอาฟ้าย่างไปจะแบ่งน้ำ ตอนนี้โโฮาวาฮาวาสิทาอย่างตอนนี้ฝนก็เริ่มตกมาแล้วฮาวาฮาวาสิพาทุกคนไปเบิ่งเนี้ยเดี๋ยวหาถ่ายไปเรด่อยๆอ้โอ้ต้นไม้ยามนี้ต้นไม้จะได้นะทุกคนเพราะว่าเราอยู่ทางป่าฝนจะตกแบบมันสุ่มแหละต้ไม้จะเกิดเลยนะ น้ำไมจะไหลครับของขางปิดบัตรนะเพราะว่าฝนตกว,ว้าวเนียนๆๆๆนี่นะจะเป็นเปลือกหอยว,ว้าวเปลือกหอยเลยโอ้ยเห็นเจอว่าความรัก ว,ว้าวอันนี้จะเป็นหองในบรรยากาศธรรมชาตินำไลว,ว้ายฝนตกอ,อืออ่าฮอว้าว มันคือยังไงนี่ละทุกคนมันจะมีปา่าในปูหลายยามสาไลม์แมงกระปูนะทุกคนหลายหลายดีกระปูกระปูหินใน,นว้าสบายเหน,นื่าค,านคน น้อยว้าวเียวพาเบ่งตีงนี้นะทุกคนปานจระนะโอ้กเสือเสือเสือว้าวสืนหนักก็มีตกวเบียก็มีนี่นี่กือทางขึ้นมาว้าว เวลายามฝลน้ำจะถว่วมเหมือนกันสำหรับคลิปนี้ก็ว้าวมาเดือคนมันกินไหนวะม่ยงามอลังการบายทุกคนเคยกินบ่ สำหรับเด็กอะโมเดิ์นะ